มาถึงบันเทิงเกาหลีกันบ้างนะครับ กับบอยแบนด์รุ่นบุกเบิกนะครับที่ยังคงครองใจแฟนๆอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดก็เป็นวันเกิดของหนุ่มท็อปบิ๊กแบงนะครับ ทั้งแฟนไทยและเทศเนี่ยเขาก็มีการอวยพรนะครับจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันมากมายเลยทีเดียวครับ อยู่ๆแฮชแท็กชื่อวง Big Bang ก็กลับมาฮอตครองเทรนด์อย่างร้อนแรงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเหล่า V.I.P ซึ่งเป็นชื่อกลุ่มของแฟนคลับอย่างเป็นทางการของหนุ่มๆวงนี้เนี่ยขอร่วมอวยพรวันเกิดอายุครบ สามสิบสี่ ปี หากนับแบบทั่วไป หรือว่าครบ สามสิบห้า ปี หากนับแบบเกาหลีครับ ให้กับหนุ่มท็อปหรือว่าชเวซึงฮยอน และเปอร์มาเช่ผู้เป็นพี่ใหญ่ของวงนี้ ในวันคล้ายวันเกิดเมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายนที่ผ่านมาแน่นอนครับว่างานนี้เนี่ยนอกจากอวยพรวันเกิดแฟนๆก็ไม่ลืมที่จะฝากความรักความคิดถึงไปยังสมาชิกของวงทั้งหมดทุกคนด้วย เพราะว่านับตั้งแต่ member วง Big Bang เนี่ยทยอยเข้ากรมเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด ทางวงก็เว้นว่างการปล่อยผลงานกันมาตั้งแต่นั้น นับเป็นเวลาก็ร่วมๆ สี่ ปีได้แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าจะเกิดกรณีข่าวฉาวของซึงรี น้องเล็กของวง แต่แฟนๆที่รักและ support วง Big Bang เนี่ยก็ยังคงเหนียวแน่นเหมือนเดิมครับโดยในปีนี้ Big Bang ก็จะได้ฉลองการเดบิวต์ครบรอบ สิบห้า ปี นับตั้งแต่ปี สองพันหก ก็ไม่มีใครหลงลืมนะครับว่านี่คืออีกหนึ่งวงที่ยิ่งใหญ่ได้รับความนิยม จนได้สมญาว่า King of K-pop ครับ กับยอดขายผลงานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้าน record ทั่วโลก ขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในบอยแบนด์ที่ขายดีที่สุดในโลก และยังครองอิทธิพลได้รับความนิยมแม้จะทิ้งช่วงปล่อยผลงานในระยะหลังๆ นานมาหลายปีแล้วก็ตามครับ นี่เขาก็ให้ฉายาว่าเป็นแบบว่าวงบอยแบนด์โอปป้า
โอปป้า เพราะว่ามาเป็นแบบยุคแรกๆ
<laughs> อืม
ยุคนั้นก็จะมีบิ๊กแบงเอยซูเปอร์จูเนียร์เอยอ่ะแพรยังเต้น
ใช่
cover อยู่เลยนะ ช่วงนั้นย้อนไปสมัยนั้นนะคะ
ยังคงตราตรึงนะ
ยังคงตราตรึงอยู่ในใจตัดผมตามเขาแต่งหน้าตามเขาด้วยนะ อืมใครหารูปได้นี่คือที่สุดจริงๆ
<laughs>